สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมีน ประจำเดือนสิงหาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่เจ้าชายดาบมาอยู่ใบแรกไพ่ดาบนะก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องให้ว้าวุ่นใจบ้าง อาจจะมีข่าวลือแปลกๆ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะหรือเรื่องเพื่อนนะให้จัดการบ้างนะก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์เรื่องของความดื้อรั้นนะคะอาจจะเป็นเดือนที่แบบกลับไปเป็นนิสัยเด็กๆก็ได้ อาจจะเป็นคนดื้อเงียบอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถือว่าในอิทธิพลของไพ่ดาบนะน่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามาทำให้เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีมีนมากกว่านะคะเพราะว่าไพ่โดยรวมนะก็ยังอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเดินทางเรื่องของมิตรภาพเรื่องของข่าวดีนะหรือเรื่องของความสำเร็จต่างๆเนี่ยยังเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีมีนด้วยนะคะ และในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามานะนำข่าวดีนะคะทั้งเรื่องของความรักเรื่องของมิตรภาพการช่วยเหลือแล้วก็เรื่องของการเงินมาให้คนที่เกิดราศีมีนนะคะและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีเข้ามาอุปถัมภ์นะคะแล้วก็เข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องโดยเฉพาะอาจจะนำข่าวกับเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นมาให้หรือทำให้คนที่เกิดราศีมีนนะคะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะหรือว่าการไปเรียนรู้หรือการไปฝึกฝนอบรมงานในช่วงเดือนนี้ด้วยหรือเข้ามาดูแลนะคะแล้วก็ให้ประสบการณ์หรือให้ความรู้แก่คนที่เกิดราศีมีนนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ราบรื่นนะคนในบ้านจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานแล้วก็การเรียนแล้วก็อาจจะมีเรื่องของโชคการเงินหรือผู้ใหญ่นะคะอาจจะเข้ามานะคะนำข่าวดีหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างอยากให้ไปปรับหรือว่าเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของที่ดินต่างๆนะคะหรือเรื่องของมรดกต่างๆอาจจะต้องกลับไปจัดการนะมองว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาช่วยเหลือนะหรือยังเข้ามานะคะทำให้เกิดนะคะความลงตัวกับคนที่เกิดราศีมีนอยู่นะคะและตำแหน่งนะคะของบริวารจะได้บริวารเก่งมากๆมาช่วยเหลืองานนะในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะลูกก็เป็นคนขยันนะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องของการทำงานด้วยแล้วก็เข้ามาส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดราศีมีนและตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเพื่อนดีมากๆเพื่อนจะเข้ามานะคะแก้ไขปัญหาให้หรือเข้ามาให้ความยุติธรรมแล้วก็อาจจะนำในเรื่องของข่าวดีต่างๆมาให้สำหรับคนที่เกิดราศีมีนด้วยตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะเป็นคนผิวคล้ำนะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันหรือคนที่มีความเก่งด้านกฎหมายเรื่องคดีความอาจจะเข้ามานะคะให้ความรู้หรือเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ คนที่เกิดราศีมีนมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง แล้วก็มีความคิดที่จะเริ่มต้นหรือลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกสามารถลงทุนได้ อาจจะไม่ใช่ธุรกิจหลักแต่สามารถลงทุนเป็นธุรกิจเสริมได้นะคะ ถือว่าการลงทุนนี้ยังมีความเสี่ยง แต่ถ้าเรียนรู้หรือหาข้อมูลกับเรื่องของการทำธุรกิจด้านการเงินดีๆนะ จะทำให้คนที่เกิดราศีมีนเกิดโอกาสมากๆนะคะ แล้วคนไหนนะที่กำลังนะคะ ทำเรื่องนะคะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนี่ไพ่การเดินทางขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอวีซ่านะหรือคนไหนที่กำลังเดินเรื่องเอกสารก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดี หรือคนไหนที่รอในเรื่องของการจดทะเบียนนะคะต่างๆนะหรือว่าขอใบอนุญาตต่างๆนะก็ขึ้นแล้วนะน่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ขึ้นไพ่ราชาไม้นะเดือนนี้เป็นไพ่ของคนเก่ง คนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ คือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงอะนะบางคนที่เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเลย หรือว่าถ้าทำงานอยู่ก็ระดับนะคะ ผู้บริหารหรือมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ เดือนนี้นะถือว่าการทำงานเนี่ยก็ส่งผลดีแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ รวมถึงเพื่อนนะคะ หรือตำแหน่งต่างๆยังเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานของคนที่เกิดราศีมีนน่าที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นคนที่อายุไม่เกิน 24 ปีนะคะ แล้วอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน อันนี้ถือว่าจะเกิดโอกาสมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่อายุเกิน 24 ปี ลูกหลานหรือบริวารลูกน้องนะคะ ก็ยังเข้ามาสนับสนุนดวงด้านการงานหรือการลงทุนด้วย แม้แต่คนที่ทำงานประจำ คือบางคนที่ทำงานเป็นลูกน้องเขามานานละ ก็จะมีโอกาสกับเรื่องของการทำงานที่ดีหรือผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะยังเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงาน หรือผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายหน้าที่สำคัญนะคะ ให้ไปติดต่อธุรกิจนะคะ กับคนต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ซึ่งทำให้น่าจะประสบความสำเร็จกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ต้องมองว่ารายได้การเงินเนี่ยขึ้นไพ่อัศวินเหรียญไพ่ราชินีเหรียญ คือไพ่การเงินขึ้นสวยขนาดนี้ มองว่ารายได้การเงินยังไงก็เกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีมีนนะ เพียงแต่ว่าเป็นคนที่หาเงินได้เยอะแต่ใช้จ่ายมากนะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็เลยยังเตือนนะคะ กับเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ว่าถ้าเราสามารถหารายได้ได้มากแล้ว ควรที่จะนำในเรื่องของรายได้ไปบริหารหรือไปลงทุนนะทำให้เกิดกำไรมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้จะทำให้เรื่องของการเงินนี่มีการต่อยอดในเรื่องของรายได้ออกไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าได้รายได้มาเยอะ แต่ไม่รู้จักบริหารหรือลงทุนให้เกิดประโยชน์ จะกลายเป็นว่ามีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากตามมาเหมือนกัน ฉะนั้นนะคะในเรื่องของการเงินอยากจะให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายบานปลาย หรืออย่าใช้จ่ายเยอะ อย่าเป็นคนติดหรูอ่ะ พูดง่ายๆนะ ไม่งั้นน่ะเรื่องของการเงินการทองเนี่ยมันจะไหลออกไปเยอะนะคะ แล้วก็เอกสารด้านการเงินอยากให้ตรวจสอบนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงนะที่จะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าพบรักอายุไล่เลี่ยกัน หรือว่าพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ แต่สำหรับความรักที่เข้ามาถือว่ามีความปรารถนาดีต่อกัน แต่ยังเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน คือบางคู่นี่แยกกันอยู่นะ หรือว่าคู่ครองรักอาจจะนะมีเรื่องของการไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล ทำให้ความสัมพันธ์อาจจะติดขัดบ้าง หรือบางคนก็อาจจะมีปัญหานะในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อนแล้ว แล้วก็มีการปรับกันมาก่อนแล้วนะคะฉะนั้นเดือนนี้นะถือว่าในเรื่องของความรักแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม ก็จะยังกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ หรือบางคนเนี่ย มีความคิดจะหย่ากัน อาจจะตัดสินใจไม่หย่าก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการจดทะเบียนหย่าแก้เคล็ดก็ได้ หรือนะคืออยู่กันมานานแล้วอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เดือนนี้มันมีการแบบปรับความคิดปรับความเข้าใจกัน ก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันนะ จดทะเบียนสมรสกันไปเลยนะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีเรื่องของความแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีเรื่องของความรักที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ฉันมองว่าสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยนะคะ ยังเห็นเรื่องของการปรับกันได้ หรือเรื่องของความเข้าใจกันอยู่ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละนะ ต้องระวังด้วยเรื่องของผลประโยชน์เรื่องการเงิน มันจะทำให้เกิดปัญหารักร้าวได้ในอนาคตนะคะ ฉันยังต้องระวังตรงส่วนนี้อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ เดือนนี้ต้องระมัดระวังนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่า หัวใจความดัน ปัญหาโรคเครียด อาการพักผ่อนน้อยนะ แล้วก็มีเรื่องของการนะคะ ติดเชื้อนะคะ ในเรื่องของแบบการทำงานของไตบ้างนะคะ หรือว่ากระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบ อันนี้ให้ไประมัดระวังตรงส่วนนี้ละกันนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะ ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่คุณหมออยู่นะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังมีคุณหมอนะคะ เข้ามาดูแลหรือว่าให้คำแนะนำกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายสำหรับคนที่เกิดราศีมีนอยู่นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะ คนที่อายุไม่เกิน 24 ปีอาจจะเป็นช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะ หรือว่ามีผู้ใหญ่เข้ามานะคะ ถ่ายทอดในเรื่องของประสบการณ์ให้นะกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ ฉันมองว่าผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนนะคะ ส่วนคนที่อายุเกิน 24 ปีไปนะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราต้อง รับลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ เข้ามานะ ฝึกฝนอบรมงานด้วย หรือเข้ามาเคลื่อนไหวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ก็มองว่าการทำงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้หวือหวาอะไร มันเป็นช่วงที่แบบถ่ายทอดความรู้หรือประสบการณ์ต่างๆนะคะ ให้กับนะคะบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นบริวารลูกน้องอาจจะเป็นลูกเป็นหลานก็ได้นะ เพื่อที่จะได้รับความรู้นะกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดแล้วจะได้มาสืบทอดกิจการอะไรประมาณนี้นะคะฉันมองว่าการทำงานยังไม่ได้เคลื่อนไหวมาก แต่เป็นช่วงที่กำลังนะคะ หาข้อมูลนะคะ แล้วก็ฝึกนะคะในเรื่องของ บริวารหรือคนใหม่ๆนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานเรื่องธุรกิจด้วยมันจะเป็นลักษณะของการถ่ายทอดความรู้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างแต่ถือว่ายังเป็นค่าใช้จ่ายที่ยังควบคุมได้นะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันนะคะถ้าเดือนนี้นะคะลูกนะคะไม่เชื่อฟังลูกดื้อมากๆนะคะก็ควรที่จะพาเขาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลเขาอะนะคะเขาก็จะได้มีเรื่องของความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะถือว่ายังเป็นเด็กดีอยู่นะคะ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอยู่คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันจันทร์นี้ส่งผลดีกับเรื่องงานมีโอกาสที่จะเริ่มต้นแล้วก็ผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนทุกเรื่องเรื่องของการเดินทางนะคะระยะไกลๆมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะการเงินนะคะรายได้ยังส่งผลดีมากๆส่วนในเรื่องของความรักนะคะมีดวงพบรักต่างวัยนะหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนต่างถิ่นต่างชาติส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการบริการหรือคนขายเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆนะหรือคนทำงานโรงแรมหรือทำงานการท่องเที่ยวนะคะอันนี้ก็มองว่านะคะประสบความสำเร็จมากๆเลยหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะก็ได้รับโอกาสที่ดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะส่วนการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะคะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะแต่จะเป็นลักษณะของการแบบเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะพูดคุยกันไปก่อนหรือว่าเพื่อนเนี่ยอาจจะชักนำนะในเรื่องของความรักมาให้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะถ้ามีความคิดที่จะลงทุนร่วมกันถือว่าทำได้คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะธุรกิจในเรื่องของการทำงานถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินสินเชื่อหรือการลงทุนต่างๆถือว่ายังส่งผลในด้านดีแต่คนที่ทำงานประจำอาจจะยังต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานอยู่โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังนะคะอยู่ในช่วงที่กำลังจะต่อสัญญาต่างๆนะคะอาจจะต้องกระตุ้นกับเรื่องงานแล้วก็ต้องแบบทำให้ละเอียดนิดนึงนะคะรวมถึงนะคะการทำงานเนี่ยกับบริษัทที่เราทำอยู่แล้วถ้าเขามีกฎไม่ให้ไปรับงานนอกอันนี้ต้องระวังนะถ้าเผลอไปรับงานนอกนะหรือนะ ไปรับงานแบบที่ไม่ใช่งานของบริษัทเนี่ยอาจจะนะคะมีเรื่องของการผิดสัญญาเกิดขึ้นหรือถูกปรับได้ฉะนั้นยังต้องแบบระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะคะยังมีเรื่องของโอกาสที่จะมีความผิดพลาดกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ยังส่งผลดีแต่นะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยยังต้องรอบคอบอยู่เพราะเป็นคนใช้จ่ายเยอะนะหรือยังเป็นเดือนที่ยังหมุนเงินมากอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนหรือการทำธุรกิจเสริมในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องหารายละเอียดให้ดีหน่อยส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะเพียงแต่ว่ายังเป็นการคบซ้อนอยู่หรือว่ายังเป็นความรักที่ยังไม่เปิดเผยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ต้องระวังนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์นะคะหรือว่าคู่ครองคนรักอาจจะแอบไปพูดคุยกับคนอื่นในช่วงนี้นะคะฉะนั้นยังต้องพูดคุยหรือปรับกันให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนี่ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นคนที่ไปสอบบรรจุคัดเลือกหรือรอการโปรโมทจะมีข่าวดีรวมถึงคนที่มีความคิดที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศอันนี้ก็จะมีข่าวดีเช่นกันแล้วก็คนที่กำลังยื่นเรื่องเอกสารหรือขออนุญาตหรือขออนุมัตินะคะบางอย่างนี่นะก็จะมีข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความถ้ามีปัญหาก็จะมีข่าวดีหรือมีความสดใสส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะหรือมีคนเข้ามาเริ่มต้นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่สดใสมากๆค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานด้วยโดยเฉพาะไปสมัครงานก็จะได้งานหรือว่าไปฝึกฝนอบรมงานก็จะผ่านถูกโปรโมทแล้วก็ถูกบรรจุนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยดวงนะมีโอกาสที่จะมีการลงทุนที่เกิดกำไรไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายนะคะก็เกิดการเงินที่ดีแล้วก็นะอาจจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นแต่ยังเป็นความรักนะที่ต้องพัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะยังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันแต่เดือนนี้ก็ต้องรู้จักปรับความคิดหรือต้องพูดคุยกันให้มากเติมความหวานกันให้เยอะนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถ้าทำงานด้านการเงินสินเชื่อและบัญชีเดือนนี้ถือว่ายังถูกโฉลกกับเรื่องงานอยู่แต่ยังต้องละเอียดกับเรื่องของเอกสารให้มากที่สุดคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะในเรื่องของการทำงานต้องกระตุ้นเพราะเป็นเดือนที่จะถูกกดดันโดยเฉพาะคนที่ต้องแบบทำยอดให้ผ่านเนี่ยนะคะจะถูกกดดันค่อนข้างมากด้วยแล้วก็อย่าไปมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีเด็ดขาดส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้นะคะยังเข้ามาอยู่แต่เดือนนี้จะใช้จ่ายเยอะเอกสารด้านการเงินนะคะก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะโดยเฉพาะพวกเช็คต่างๆอันนี้ต้องระวังนิดนึงรวมถึงนะระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะกับเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับติดหรูอยู่สบายนะคะฉะนั้นอย่ายึดติดกับเรื่องของวัตถุจนเกินไปมันจะทำให้เรื่องของการเงินไม่เกิดประโยชน์นะคะแล้วคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะก็จะเข้ามากดดันนั่นแหละฉันต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วยส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะถึงจะมีคนเข้ามานะแต่ว่าเป็นความรักที่พัฒนายากนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความขัดแย้งกันนะโดยเฉพาะเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจนี่แหละนะอาจจะเข้ามากระทบกระทั่งกันนะคะซึ่งยังต้องระมัดระวังให้มากๆสุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกหัวใจแล้วก็ความดันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนมองว่านะยังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ยังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่เพราะไพ่งานสวยและยังมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยไพ่ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้การช่วยเหลือไพ่ความยุติธรรมนะไพ่ของการนะคะแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะคะหรือนะยังมีเพื่อนน่ะขอให้ความรู้นะหรือเข้ามานะคะลดทอนปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะเพียงแต่ว่าอิทธิพลของไพ่การเงินที่ปรากฏขึ้นเนี่ยเป็นรายได้การเงินที่เหมือนคนที่เกิดราศีมีนจะได้นะคะเพียงแต่ว่าไอ้เงินที่เราจะได้เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่เรายังต้องรอบคอบนิดนึงเพราะว่าแทนที่จะได้มากนะอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายมากแทนนะคะซึ่งคนที่เกิดราศีมีนยังต้องวางแผนกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนให้ดีนะโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะคะไม่อย่างนั้นเรื่องของการเงินที่น่าจะได้อาจจะเป็นเรื่องของการเสียเงินออกไปค่อนข้างมากก็ได้ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะให้เยอะๆหน่อยนะคะบางคนก็เรื่องสุขภาพนั่นแหละ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบวางแผนจัดเก็บเงินให้ดีนะคะ หรือถ้าลงทุนก็อย่าลงทุนเยอะจนเกินกำลังนะคะ ถ้าลงทุนเยอะจนเกินไปนะ มันก็อาจจะไม่คุ้มเสียกับเรื่องของกำไรหรือว่าเรื่องของรายได้ที่จะได้นะคะ นั้นน่ะไพ่การเงินมันสวยอยู่แล้ว ทำให้มันเป็นรายได้ อย่าทำให้มันเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ไพ่เขาจะเตือนแค่นี้แหละนะคะ แต่ถ้าทำดีๆไพ่สวยอยู่แล้วแหละนะคะ แล้วก็น่าที่จะเกิดโอกาสด้วยนะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ แล้วเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพฤหัสบดี วันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ วันพุธ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานจะเกิดโอกาสนะคะ โดยที่ไม่ได้คาดคิดนะคะฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนถือว่าโอกาสด้านการทำงานจะเข้ามา ต้องใส่ใจแล้วก็ต้องรับผิดชอบกับเรื่องของงานของตัวเองอย่างเต็มที่ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขบอกดวงการเงินนะคะ จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ มีดวงที่จะพบรักหรือมีดวงที่จะได้สละโสดนะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ คือคนราศีมีนเนี่ยถ้าดูจากไพ่เนี่ยนะคะ แสงสุขเนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาชอบ จะเป็นฝ่ายเลือกเอง ถ้าถูกใจใครอาจจะเข้าหาเองประมาณเนี้ย ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้อาจจะมีคนที่เราแบบรู้สึกถูกชะตาแล้วก็รู้สึกถูกใจนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเวลาพูดคุยกันเนี่ยอย่าพูดคุยกันเสียงดังนะคะ แล้วก็ต้องพยายามปรับนะในเรื่องของความเข้าใจกันให้มากด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ สุขภาพร่างกายนะก็ต้องระมัดระวังอาการปวดกระดูกปวดเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็ปัญหาโรคเครียดเรื่องหัวใจความดันค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ